ท่ามกลางตอนนี้ที่มือถือเปิดตัวค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีจำนวนมากขึ้น ในกลุ่มของมือถือราคา 15,000 บาทค่อนข้างจะเป็นกลุ่มที่ราคาแข่งขันกันสูงมาก Vivo ซึ่งเป็นมือถืออีกค่ายหนึ่งที่ตอนนี้กำลังกลับมาอย่างยิ่งใหญ่นะครับ พร้อมจะส่งมือถือรุ่นใหม่จากตระกูล V Series ที่หลายคนรู้จักกันนะครับ ในรุ่นของ Vivo V15 Series นะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมารีวิว Vivo V15 Pro ซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุดของ Vivo นะครับ มาดูกันว่ามือถือรุ่นนี้จะมีการเปลี่ยนแปลง และก็สิ่งที่คุณอยากได้ในมือถือตัวนี้มีหรือไม่มีกัน
หน้าจอของ Vivo V15 Pro มีขนาด 6.39 นิ้วความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus นะครับ แน่นอนว่ามันใหญ่ขนาดนี้มันไม่มีกรอบเลยเพราะว่าเนื่องจากมันซ่อนกล้องไว้ข้างบนสุดนะครับ เดี๋ยวเราจะสาธิตในตอนถัดไป แล้วก็หน้าตาก็น่าใช้สมกับเป็นมือถือเรือธงของค่าย ขอบด้านขวาของเครื่องนะครับ มาพร้อมกับปุ่มเปิดปิดเครื่องแล้วก็ปุ่มปรับระดับเสียงนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างออกแบบได้ลงตัวแต่ว่าตัวเครื่องนั้นบางเฉียบมากทำให้ปุ่มนั้นมีขนาดเล็ก แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการกดสักเท่าไหร่นะครับ เรียกได้ว่ามันออกแบบได้ดีพอสมควรแล้วครับ ทางด้านซ้ายก็จะมีช่องใส่ micro SD นะครับ พร้อมกับปุ่มเรียก Assistant นะครับ แต่ว่าเราสามารถเรียกโปรแกรมของมันในเครื่องก็คือ Jovi ได้เหมือนกันครับ ขอบเครื่องมันค่อนข้างจะบานแล้วก็ดูดีสีนั่นเป็นสีกลมกลืนและสีเดียวกันครับ ด้านล่างของเครื่องมาพร้อมกับช่องใส่ซิม 2 ช่องนะครับ พร้อมกับช่องชาร์จไฟแล้วก็ Data เป็นแบบ Micro USB นอกจากนี้นะครับก็ยังมีลำโพงในตัวพร้อมกับไมโครโฟนนะครับ ช่องใส่ซิมนั้นแกะทางด้านซ้ายสุดนะครับ ไม่ใช่ตรงข้างขวาข้างๆพอร์ตครับ ปิดท้ายที่ส่วนบนนะครับ ส่วนบนก็จะมีกล้องหน้านั่นเองครับ แบบสไลด์ได้ไฟฟ้า แล้วก็มีช่องเสียบหูฟัง พร้อมกับไมโครโฟนตัวที่2ไว้สำหรับตัดเสียงรบกวนด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าเครื่องนั้นออกแบบได้ค่อนข้างเหมาะสม แล้วก็ใช้งานได้ง่ายครับ ด้านหลังของเครื่องมาพร้อมกับกล้อง 3 ตัวความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีเลนส์วายให้เลือกด้วยและเลนส์ depth ทำให้ตัวเครื่องนั้นค่อนข้างมีจุดเด่นในการถ่ายภาพค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าไม่มีระบบสแกนลายนิ้วมือตรงนี้ เพราะว่ามันอยู่ในหน้าจอข้างหน้านั่นเองครับ ความปลอดภัยของมือถือ Vivo V15 นะครับ ก็จะมีประกอบไปด้วย2ระบบก็คือ 1. การสแกนลายนิ้วมือนะครับ ซึ่งเราสามารถสแกนลายนิ้วมือในหน้าจอได้นะครับ ก็สแกนนี้ นะครับ แล้วก็ ใช้ Face ID นะครับ ก็คือผ่านกล้องหน้าเมื่อกี้นี้ที่ปรากฏขึ้นไป ก็ถือว่าค่อนข้างปลอดภัยดีใช้ได้นะครับ ส่วนลูกเล่นของ Vivo V15 Pro นะครับแน่นอนครับว่ามันก็ไม่ธรรมดา เพราะว่านี่คือระบบปฏิบัติการใหม่ล่าสุดของ Vivo เขานะครับ ก็ใช้เป็น FunTouch OS เหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมคือ Android รุ่นใหม่ล่าสุด Android Pie นั่นเองนะครับ Android 9 ทำให้ตัวเครื่องนั้นค่อนข้างมีความ ที่ใช้ง่ายขึ้น แล้วก็ ฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเนาะมีครบทุกอย่างเช่นแม้กระทั่งโหมดมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็มี ตัวจัดการ OTG จะเปิดปิดอัตโนมัติก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็คือเราอัปเดตเป็น FunTouch OS เวอร์ชันล่าสุดไปแล้ว แล้วก็ ความปลอดภัยที่บอกไปก่อนขั้นต้นมันคือมีแค่นี้นะครับ แบตเตอรี่เดี๋ยวเราจะบอกต่อว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ แน่นอนว่าพื้นที่ของมันนะครับมีทั้งหมด128 กิกแล้วก็แรม6 กิกถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วก็สามารถใส่ SD card ได้ปกติ จะเป็น3สล็อตแต่ว่าที่นี้จะเป็นการแยกสล็อตกันเพื่อว่า ออกแบบเพื่อความเหมาะสมเลยว่าใครจะใช้อะไรแต่ว่าฉะนั้นอย่าสับสนว่าเอ้ยทำไมเปิดมาปุ๊บโทรศัพท์เครื่องนี้ใส่ได้ซิมเดียวมันก็ใส่ได้หลายซิมอยู่แต่ว่าข้างบนมันเป็นช่อง micro SD นั่นเองครับมีโคนแอปให้ด้วย แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆก็จะมี V App Store นะครับ iMusic ก็จะมีเพลงมาให้ นะครับแล้วก็มี iTheme ก็คือธีมเปลี่ยนสีสันของเครื่องต่างๆค่อนข้างเยอะ นอกจากนี้ยังมี iManager ซึ่งดูแลเรื่องความสะอาดของเครื่องแล้วก็จัดการเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นที่ความปลอดภัย ป้องกันการรบกวนการเข้ารหัสสำรองข้อมูลแบตเตอรี่ รวมไปถึงฟีเจอร์นี้ครับการระบายความร้อนด้วยอากาศด้วย นะครับมันก็สามารถที่จะบอกว่าตอนนี้โทรศัพท์ของคุณนั้นอยู่อุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่นะครับถ้าสูงไปก็สามารถกดระบายอากาศได้ทันที นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของจัดการไฟล์นะฮะ จัดการไฟล์ก็คือสมมุติว่าเรามี SD card แล้วเราอยากโยนรูปทั้งหมดเข้าไป SD card ก็สามารถทำได้เลย มี Easy Share Easy Share เป็น ฟีเจอร์สำหรับในการรับส่งข้อมูลของเครื่อง Vivo นะฮะ ซึ่งเราสามารถใช้งานได้อย่างง่ายๆ แต่ว่า Easy Share นั้นจะต้องมี Vivo อยู่ด้วยกันนะครับถึงจะแชร์ด้วยกันได้ มีโปรแกรมโน้ต ตึ๊ด นะครับ แล้วก็มีโน้ตเนี่ยเราสามารถที่จะใส่ภาพใส่อะไรพวกนี้ได้นะครับ ใส่ เป็น เรียกว่าฉากหลังก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็มีเนี่ยครับ ทั่วไปมีเข็มทิศมีเครื่องอัดเสียง แล้วก็มี วิทยุมาให้นะครับ วิทยุจะต้องเสียบหูฟังนะครับ ส่วนความคิดเห็นนั้นไว้ก่อน เข็มทิศก็เดี๋ยวเราจะต้องใช้กับ GPS ข้างนอกนะครับ ตรงนั้นที่ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของ UI นะครับ จะเป็นการใช้งานพื้นฐาน เช่น การปัดจากบนลงล่างก็จะเป็น notification จะแจ้งเตือนต่างๆนะครับ แล้วก็จะบอกว่าตอนนี้เราใช้ Data ไปเท่าไหร่เนี่ยอยู่ข้างล่างนะครับ อยู่ตรงประมาณช่วงข้างล่างนี้ นะครับ มันก็จะบอกค่อนข้างชัดเจนว่าเราใช้ไปเท่าไหร่ต่อเดือนนะครับ ส่วนอีกอันนึงก็คือ setting นะครับ มันจะไม่อยู่ด้วยกัน มันจะอยู่ข้างล่างปัดงี้ครับ ก็สามารถเข้า setting เบื้องต้นได้นะครับ มันก็จะมีเกมคิวมีพวกนี้นะครับ ว่าเอ้ยประหยัดแบตเตอรี่ การใช้ VoLTE อะไรพวกนี้ครับ รวมถึงแอปพลิเคชันที่เปิดไปก่อนหน้านี้ก็จะมีมาให้นะครับอ่ะส่วนคนที่สงสัยเรื่องของการใช้งานแบบ สองหน้าจอนะครับผมลองกด Facebook มาหนึ่งนะครับ แล้วผมกดปุ่มนี้ค้างนะครับ ปึ๊บ ที่จริงอ่ะมันมีปุ่มข้างบนนะครับ ปุ่มไอ้ตรงที่เรียกว่า3จุดนะ3จุดตรงหน้าจอ นะฮะ สำหรับคนที่สงสัยในเรื่องของการใช้งานแบบ2หน้าจอใน Vivo V15 Pro นะครับ เราก็ทำให้คุณดูก็คือเราสามารถจะกดปุ่มฝั่งนี้นะครับ ปุ่มล่างสุดทางซ้ายมือก็คือปุ่มชื่อว่า Recent App มันจะเป็นรูปขีดนั่นเอง แต่ว่าแล้วแต่คนจะตั้งว่ามันปุ่มอยู่ตรงไหนนะครับ เมื่อกดมาแล้ว ปึ๊บ นะครับ มันก็จะเข้าส่วนโนตินะครับ จะเห็นว่าใครไอคอนข้างบนในบางฟังก์ชันจะมีสีขาวสำหรับตรง ปุ่มเนี้ยครับ ปุ่มตรงนี้ที่เป็นรูปสองหน้าจอแยกกันนะครับ เช่นอ่ะผมกดที่ Facebook ปึ๊บ พอกด Facebook เสร็จปุ๊บ หน้าจอก็จะสามารถที่จะเลือกแอปพลิเคชันต่างๆ ได้ค่อนข้างง่ายได้นะครับ จะเลือกคือคิดเลขก็ได้ หรือจะเลือกอื่นๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เช่นผมเลือกเบราว์เซอร์แล้วกัน เบราว์เซอร์นี่ก็ของ Vivo นะฮะ ซึ่งทั้งหมดนั้นคุณสามารถที่จะ ทำส่วนต่างๆเพิ่มเติมเช่น การปิด การสลับแล้วก็ เปลี่ยนแอปพลิเคชันได้เช่นเดียวกันครับ ถือว่าค่อนข้างง่ายได้กว่าเดิม แล้วถ้าไม่ใช้ล่ะทำไง ไม่ใช้ก็กด back ไปแล้วก็ลองเข้าแอปพลิเคชันใหม่อีกทีหนึ่ง นะฮะมันก็จะกลายเป็น1แอปไปเลยทีเดียวครับ อีกลูกเล่นหนึ่งนะครับที่ผมเกือบลืมไปนะครับก็คือทางด้านซ้ายสุดนั้นจะมีฟีเจอร์ที่เรียกว่าตัวของ การแจ้งเตือนแล้วก็ตัว widget นะครับก็สามารถที่จะดูการแจ้งเตือนอะไรต่างๆได้หรือเราจะสามารถกดปิดได้เช่นเดียวกันนะครับนอกจากนี้ในเรื่องของตัว setting นะครับ ก็จะมีฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Jovi ซึ่งเป็นฟีเจอร์อัจฉริยะตัวหนึ่งนะครับ แน่นอนว่า Jovi ก็สามารถที่จะเพิ่มเป็นเรื่องกล้องอัจฉริยะเช่น AI ในการระบุอายุของ คนที่ถ่ายหรือพวกนี้ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ปรับหน้าได้ด้วยนอกจากนี้ ยังมีฟีเจอร์ที่ชื่อว่าจดจำใบหน้าก็คือมันจะจดจำสิ่งที่คุณถ่ายเอาไว้ทั้งหมด และสุดท้ายกับสถานการณ์อัจฉริยะนะครับ ถ้าคุณเลือกไว้มันก็จะมีว่า วันนี้คุณพักผ่อนอย่างไรการออกกำลังกายมีการแข่งขันกับเพื่อนๆคุณอย่างไรซึ่งมันจะจับในแอปพลิเคชันของ Jovi นั่นเองครับ สำหรับในเรื่องของการแสดงผลหน้าจอนะครับก็มีจุดเด่นมากมายไม่ว่าจะเป็น ถ้าเราถ่างออกนะครับให้เป็น full screen นะครับก็ถือว่าให้ภาพที่สีสันสดใสแล้วก็มีขนาดหน้าจอ 6.39 นิ้วอัตราส่วน 19.5 ต่อ 9 พื้นที่นะครับ 91.64% ถือว่าค่อนข้างเยอะ ติดแค่ขอบบางส่วนเท่านั้นที่ทำให้มันต้องเสียพื้นที่ไว้เล็กน้อยแต่ว่าภาพรวมของมันนั้นค่อนข้างจะแสดงผลได้ดีนะครับเพราะว่าใช้จอแบบ Super AMOLED นั่นเองครับ ระบบเสียงของมันนะครับก็จะใช้ ระบบเสียงธรรมดาของ Vivo นะครับซึ่งค่อนข้างจะดูดีใช้ได้แล้วนะครับว่าเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เสียงนั้น จะมีตัว setting อย่างไรบ้างครับ ซึ่งที่จริงแล้ว iMusic พอเราเข้าไปปุ๊บนะครับเราก็มีโฟลเดอร์เพลงผมกด อันนี้คือผมไม่ได้ให้เสียงมันดังนะฮะ มันก็จะมีชื่อว่า ตัวของชื่อว่า Defy นะครับก็จะเป็นการออกเสียงทั้งหมดได้360องศามีการกำหนดเบสหนักเบามีความชัดของเสียงนะครับเป็นหรือว่าเสียงห้วงอวกาศก็ได้นะครับพอกำหนดมาปุ๊บมันก็จะเป็นเอฟเฟกต์ของมันนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการปรับแต่งเสียงได้ จะเป็นระบุเองหรือจะเป็นป๊อปเป็นอะไรพวกนี้ครับซึ่งมันก็จะ แล้วแต่ความเหมาะสมของคุณ แต่ผมจะปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็ ปรับหูฟังนั้นคุณจะต้องเสียบหูฟังเท่านั้นไม่สามารถใช้กับบลูทูธได้นะครับ คุณว่าเสียงของมันนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาชมกันเลยดีกว่าครับ กล้องหลังของ Vivo V15 Pro นะครับเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่ใช้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีกล้องตัวที่ 2 ก็คือกล้อง 8 ล้านพิกเซลแบบ Ultra Wide และกล้องตัวที่ 3 ก็จะเป็น Depth นะครับ ซึ่งกล้อง Ultra Wide นั้นก็สามารถกว้างได้ถึง 120 องศานะครับ แล้วก็กล้อง Depth ก็สามารถที่จะละลายหลังบุคคลได้นะฮะ มันก็จะมีการช่วยกันระหว่างสองกล้องค่อนข้างทำงานได้เนียนมากนะครับ แล้วก็ยังมีโหมดก็คือ AI Beauty หน้าสวยก็คือเป็นการปรับใบหน้า นะครับ การถ่ายภาพกลางคืนก็คือจะโฮชัตเตอร์เอาไว้นะ พาโนรามา มืออาชีพนะมืออาชีพก็มีมาให้อยู่ ก็แน่นอนว่ามันสามารถปรับ โหมดได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น EV ISO Shutter White Balance ว่าเป็นแบบไหน รวมถึง ระยะโฟกัสด้วยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้าง ลงตัวมาก แล้วก็สามารถถ่าย document ก็คือเอกสารได้ ได้เนียนมาก เนียนมากๆนะครับ ส่วน ตัวของอีโมจินั้นจะทำงานกับใบหน้าของคน ข้ามไป แล้วก็มีการถ่ายวิดีโอนะครับ ซึ่งเราสามารถจะเลือกเป็นอัตโนมัติหรือว่าเป็นอะไรก็ได้ ความละเอียดที่ 4K คือสูงสุดนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น Full HD ก็คือ Full HD 60 frame rate ดังนั้นถ้าเรากด 4K ปุ๊บเนี่ยมันจะไม่มีตัวของ 60 frame rate ให้เลือก เพราะว่าถ้ากด 60 frame rate แล้วมันจะเด้งไปที่ สองแบบก็คือ 720 แล้วก็ Full HD เท่านั้นนะครับ จากนั้นผมกลับมาที่อัตโนมัติก่อน แล้วก็สามารถที่จะถ่าย Beauty ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ลูกเล่นของกล้องนั้นค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้าและกล้องหลังสามารถปรับแต่งได้ตั้งแต่ขนาดภาพเสียงชัตเตอร์การเก็บ ว่ารูปจะเก็บไว้ที่ไหน ลายน้ำเอาของ vivo หรือลายน้ำเวลา ชัตเตอร์ก็คือเสียงชัตเตอร์ว่าจะเป็นแบบไหน ซึ่งตอนนี้เสียงชัตเตอร์จะเป็นแบบเดียวนะครับ แล้วก็มี GPS ได้ด้วย ความละเอียดของภาพว่าปรับสูงสุดที่ 48 ล้านก็ได้ กรอบภาพหรือองค์ประกอบภาพยังไม่หมดครับ ยังมี AI นะครับ ก็คือมันจะเรียนรู้ว่าเราถ่ายอะไรอยู่ เช่น ผมจะแทรก insert ด้วยการถ่ายภาพอาหาร และการเป็นการถ่ายขนมเค้กนะครับ มันก็จะขึ้นรูป สอนซ่อมมาให้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้าง ลงตัวแล้วก็ เหมาะสมกับการถ่ายภาพอย่างแรงเลยทีเดียวครับสำหรับ Vivo V15 Pro เครื่องนี้ และเดี๋ยวกล้องหน้าเรามาดูกันครับว่ากล้องหน้านั้นจะเป็นอย่างไรและเข้าอย่างไรครับ สำหรับการเปลี่ยนทิศทางไปกล้องหน้านะครับ คุณก็ต้องกดปุ่มรูปข้างล่างตรงนี้ กล้องหน้าก็จะ on ขึ้นมานะครับ เป็นแบบสปริงความละเอียดที่ 32 ล้านพิกเซล สปริงนั้นทนทานถึง 300,000 ครั้ง แล้วก็ทนแรงกดได้สูงสุดอยู่ที่ 15 กิโลกรัม แต่ถ้าเกิดมีปัญหาก็คือเช่นกล้องหน้าไม่ได้ใช้งานนานก็จะปิดเอง หรือกล้องตัว ถูกแรงกดก็จะกดลงเองนะครับเรามาเริ่มจุดเด่นกันเลยดีกว่า นั่นก็คือการปรับ Beauty Mode ของกล้องหน้าที่เยอะมาก เยอะจริงๆนะครับ เยอะจากการที่คุณสามารถดูจากข้างล่างนี้ได้นะครับ ก็ มีปรับ Beauty Mode ได้หลากหลาย เช่น ผิวนวลนะครับการปรับ Skin Tone ก็คือจะเป็นให้ขาวขึ้น ปรับหน้าให้เรียวขึ้น ปรับ กรามนะครับ ปรับ ยกกระชับกรามดวงตาช่วงตาเลยนะฮะแล้วก็หน้าผากนะครับ รวมถึงสันจมูกจมูกเรียวอะไรพวกนี้รูจมูกก็ปรับได้ แล้วก็ปรับปากนั่นเองครับ เรียกได้ว่ากล้องหน้านั้นค่อนข้างละเอียดยิบ แล้วก็สามารถที่จะเลือกเป็นแบบ ไฟ street light เหมือน iPhone ก็ได้เช่นเดียวกัน ทำได้ทั้ง AI Beauty แล้วก็ตัวนี้นะครับ แล้วก็แน่นอนวิดีโอมันก็สามารถถ่ายแบบ Beauty ได้ความละเอียดอยู่ที่ 1080 ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของสติกเกอร์ เราก็สามารถที่จะเติมแต่งสติกเกอร์ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็โหลดได้ตามใจเลยทีเดียวครับ เรียกได้ว่ากล้องหน้าก็ไม่ได้ทิ้งกล้องหลังก็โดดเด่นสำหรับตัวของ Vivo V15 Pro นะครับ ก็อย่างที่คุณได้เห็นไปเมื่อกี้นี้นะครับว่า ลูกเล่นของผมให้ดูใหม่ลูกเล่นของ Emoji เมื่อกี้ผมลืมซูมออกก็ขออภัยด้วยนะครับ เราก็สามารถที่จะปรับเป็นหน้าเต็มก็ได้เช่นเดียวกัน ถือว่า ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับ ก็คือเอาใจ beauty อย่างเต็มที่ แล้วก็ไม่แบ่งชนชั้นวรรณะระหว่างผู้ชายกับผู้หญิง แต่ว่ากล้องนั้นก็สวยจนทำให้รู้สึกผู้ชายดูน่ากลัวขึ้นมาทันทีว่าเฮ้ยมัน แต่งมากไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าคุณสามารถเปิด HDR ได้ แล้วก็เปิดละลายหลังพร้อมกันได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าคุณต้องการ Beauty คุณต้องปิดไอตัว ละลายหลังหรือภาพ Portrait นั่นเองครับ คะแนน Benchmark ของ Vivo V15 Pro นะครับ อยู่ที่ 175,923 คะแนนนะครับ แบ่งออกเป็น คะแนน GPU นั้นค่อนข้างสูง แล้วก็มี GUX ที่ดีเพราะคือ ตัว Funtouch OS ตัวนี้เนี่ยมีประสิทธิภาพค่อนข้างดีมากนะครับ แล้วก็Memory อัน ด้อยไปนิดนึง แต่ว่า Memory ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้คะแนนเยอะขนาดนั้นนะครับ คุมพลังของตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่ามือถือ Vivo V15 Pro ก็ค่อนข้างเป็นตัวแรกที่ใช้ CPU นี้นะครับ นั่นก็คือ Qualcomm Snapdragon 675 นะครับ มาพร้อมกับการ์ดจอ Adreno 612 แล้วก็หน้าจอเป็นแบบ ความละเอียดอยู่ที่ 2340 x 1080 นะครับ หรือ Full HD Plus มาพร้อมกับ RAM นะครับ RAM 8 RAM 6 กิกความจำในตัว 128 กิกสามารถเพิ่ม microSD ได้สูงสุดนะครับ อยู่ที่ประมาณ512 กิกแต่ที่จริงถ้ามีเยอะกว่านั้นก็อาจจะเพิ่มได้นะครับ
หลังจากที่เราได้ทดสอบการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ก็พบว่าแบตเตอรี่ของมันมีขนาดที่ 3,700 มิลลิแอมป์นะครับ แน่นอนว่าการทดสอบของเรานั้นถ้าจัดลำดับก็คือว่าผมลองเปิดโปรแกรมตั้งแต่เช้านะครับ ประมาณ 6 โมงกว่าๆนะครับ จนถึงประมาณช่วงนี้แบตเตอรี่เหลือ 16% ถามว่าอึดไหม ก็อึดดีนะครับ เพราะว่ามันยังมีพลังงานเหลือ เพราะว่าโปรแกรมที่ผม test ก็คือ PC Mark นั้นจะล็อกอยู่ที่ 20% แล้วตัดนะครับ เรียกได้ว่ามือถือตัวนี้เนี่ยค่อนข้างประหยัดพลังงานพอสมควรนะครับ กับแบตเตอรี่ 3,700 มิลลิแอมป์แต่เตือนไว้ก่อนนะครับว่าถ้าใช้กล้องหน้าเยอะ แล้วก็มีการใช้สไลด์อะไรพวกนี้สไลด์กล้องหน้าเยอะเนี่ยมันจะทำให้กินแบตมากขึ้นนั่นเองครับ อันนี้ก็ต้องระวังเอาไว้นะครับ ส่วนนำทางนั้นก็
ในเรื่องการเชื่อมต่อของ Vivo V15 Pro นะครับก็มาพร้อมกับ Wi-Fi แบบ AC แล้วก็ Bluetooth 5.0 ด้วย
กินไฟประมาณนึง แต่ก็ไม่ได้ถึงกับ อะไรมากมายนะครับแต่ว่าถ้าอยากดูว่า มันใช้งานได้ดีหรือเปล่า
นอกจากนี้ยังสามารถใช้งาน
เดี๋ยวเจอกันในช่วงต่อไปครับ
GPS ได้ทั้ง AGPS แล้วก็ GPS ธรรมดา
ส่วนในเรื่องของการเล่นเกมนะครับก็แน่นอนผมจะใช้เกม Asphalt 9 Legend เหมือนเดิมนะครับก็ให้ผลออกมาค่อนข้างน่าพึงพอใจ
สังเกตจากการนำทางที่เห็นอยู่นี้ก็ถือว่าค่อนข้างเสถียรแล้วก็มีความน่าเชื่อถือพอสมควร
เพราะว่า
สำหรับการใช้งาน
สีสันของภาพนั้นสดใสจากหน้าจอตัวของ
บน Google Map นั้นการนำทางก็ถือว่าไม่ยากอะไร
Super AMOLED นั่นเองนะครับ
แล้วก็ไม่ค่อยหลงสักเท่าไหร่ด้วยแถมแม่นยำอีกต่างหากครับ
ทำให้ตัวเครื่องนั้น มีความน่าเล่นเกมมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็ ความคมชัดของภาพอย่างที่คุณเห็นนะครับ ก็ส่งผลทำให้เกมสนุกมากขึ้น แต่ว่าลำโพงของเครื่องมีอยู่จุดเดียวคือจุดด้านหลังนะครับตรงนี้เท่านั้น เพราะว่าจะไม่มีลำโพงอยู่ข้างบนนี้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างน่าเสียดายสำหรับมือถือตัวนี้นั่นเองครับ
โอเค
สรุปแล้วสำหรับ Vivo V15 Pro นะครับ ก็ถือว่าเป็นมือถือระดับ mid range ที่น่าสนใจเพราะว่าคุณได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังในความละเอียดสูง โดยเฉพาะกล้องหน้ามีความละเอียดสูงถึง 32 ล้านพิกเซล สูงกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขา ส่วน 48 ล้านพิกเซลกล้องหลัง แม้ว่าจะอยู่ในกลุ่มของมือถือที่ราคาแพงมากกว่านั้นมาแล้วก็ตาม แต่ว่าสำหรับมือถือระดับไม่เกิน 15,000 บาทนี่คือครั้งแรก แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆ ลูกเล่นต่างๆ นั้นไม่ทำให้คุณได้ผิดหวังเลยทีเดียวนะครับสำหรับการวางจำหน่าย Vivo V15 Pro ก็รอติดตามชมผ่านเว็บไซต์ Vivo หรือช่องทางของ Vivo ต่างๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้นะ มันก็ยังมีกำหนดการอยู่ข้างล่างใน วิดีโอนี้แล้วนะครับ ก็ลองไป กดอ่านกันดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับช่อง bigglive นะครับ ครั้งนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ